ผมจะไม่ยอมก้มหัวให้กับพระที่ที่ไม่ใช่พระหลวงปู่โตะ ส่วนตัวผมนะผมกล้าพูดว่าผมเห็นร่างหลวงปู่โตะเยอะกว่าคนอื่นแล้วกันผมผมไปกราบไปไหว้หลวงปู่ผมเหมือนตัวผมเองอะนั่งคุยกับหลวงปู่ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าจะไหวเหรอ แต่ถามผมว่าหลวงปู่โตะบูชารุ่นไหนก็ดีทุกรุ่น ปกติเขาจะเรียกผมว่าแหลมกลิ่นแก้ว
ครับผม
ครับแต่ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นแหลมมรดกไทยเพื่อที่จะเรียกว่าเราจะได้อยู่ว่าโฟกัสจุดที่ที่เราอยู่คือที่พันทิพย์มรดกไทยสังกัดเขาจะได้รู้เลยว่าเราเนี่ยอยู่ที่มรดกไทย
อ๋อ สังกัด ความเป็นมาครับพี่แหลมทำไมเราถึงมาเป็นผู้จัดการหรือว่าผู้ดูแลโต๊ะประกวดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีได้ครับ
เอ่ อณปัจจุบันเนี้ยถ้าเกิดพูดกันง่ายๆเลยว่าสมัยเนี้ยการที่จะเข้ามาเป็นกรรมการหรือเป็นผู้ดูแลเนี่ยมันจะเข้ามาด้วยเรียกว่าต่อๆกันมาหรือเรียกว่าแนะนำกันมาเป็นหรือไม่เป็นเก่งไม่เก่งถ้ามีคนคอยแนะนำมาก็จะเข้ามาอยู่ได้แต่สมัยผมนี่มันมันไม่ใช่
ก็ต้อง
เป็นเหมือนการสอบเข้ามา
ต้องย้อนกลับไป
สิบห้าปีที่แล้วผมสอบเข้ามา
คือเราใช้ฝีมืออ่ะ
ใช่ใช่ฝีมือใช่
พิสูจน์ตัวเองเข้ามา
ผมว่าที่จะเป็นเป็นคณะกรรมการก่อนขั้นแรกแล้วกันผมต้องเข้าไปหาป๋าพยัคฆ์พันพันธ์ผมต้องไปนั่งคุยกับป๋าพยัคฆ์พันพันธ์ว่าผมมีความสามารถผมสามารถทำงานนี้ได้
คือต้องโชว์ skill ให้ป๋าเห็นว่า
ใช่ใช่ใช่ป๋าต้องเห็นว่าเราเป็นจริงแล้วเราก็รู้จริง
อ่ะเพื่อคุณภาพ
ครับ ใช่เพื่อคุณภาพของโต๊ะที่เราที่ต้องเข้าไปตัดสินป๋าเคยพูดคำหนึ่งว่าเราเป็นกรรมการนะเราได้รับเกียรติอันทรงเกียรติ
ครับ
ที่มามาดูแลโต๊ะกรรมการหลวงปู่โต๊ะศักดิ์สิทธิ์ทำงานให้ซื่อตรงสุจริต คือผมอยู่ในองค์กรของมรดกไทยเนี่ยคือผมรักองค์กรนะเพราะว่าผมเติบโตมาด้วยที่นี่
ครับ
ป๋าเคยพูดผมมาอยู่ปีแรกป๋าเรียกเข้าไปชุมเนี่ยแหละป๋าบอกว่ามาเล่นพระดีแล้วนะลูกนะขยันขยันนะในห้างพันทิพย์เนี่ยหรือมรดกไทยเราเนี่ยมีทั้งบ้านมีทั้งรถมีทั้งที่ลูกก็หาดูเอาว่ามันอยู่ตรงไหน ผมจำเป็นถึงทุกวันนี้แล้วก็จริงอย่างที่แกพูด
และพี่แหลมก็มีทุกอย่างแล้วเหมือนกัน
ผมก็มีทุกอย่างทุกวันนี้มีทุกอย่างมีครบทุกอย่างจริงไม่จริงอย่างที่แกพูดถ้าเราไม่เดินเราไม่หาเราก็ไม่ได้
อันนี้ผมก็ต้องหมายรวมถึงเขาเรียกว่าโต๊ะเซอร์ด้วยไหมพี่แหลมโต๊ะเซอร์เนี่ยอาจจะเพิ่งเกิดมาไม่กี่ปี
เพราะโต๊ะเซอร์นี่ผมที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาผมจะไม่ยอมก้มหัวให้กับพระที่ที่ไม่ใช่พระหลวงปู่โต๊ะ ในพี่เพื่อนพ้องน้องพี่จะรู้ว่าผมไม่เคยที่จะซิกแซกและไม่เคยที่จะ
คือถ้ามีแบบมีการขอมีการอะไรไม่ใช่ปู่โต๊ะแน่นอน
ไม่มีครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ผมแน่นอนไม่ใช่ผมแน่นอนถ้าไปเกิดการการขอขึ้นขึ้นมาว่าจะแท้จะเก๊ให้พี่เก๊ของผมได้ไหมโอ้ไม่ได้ถ้าเก๊นี่คือเลิกเลิกยุ่งกับผมเลย
อ่ะ อ้าวของเราเก๊เราก็ต้องยอมรับ
ครับใช่ใช่แล้ววันนี้เราเก๊เราก็ต้องกลืนเลือดครับแต่ผมโดนเก๊เนี่ยโดนมาเยอะมากผมไม่เคยบอกใครเพราะว่าเราเราเรารู้ว่าเราโดนเก๊เนี่ยเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเราก็ต้องมาศึกษาเพิ่มเติมมามาเรียนรู้เพิ่มเติมว่าเราซื้อเก๊มาได้ยังไง เริ่มแรกเมื่อตอนผมอายุยี่สิบกว่าเนี่ยผมเป็นคนตลาดพลูโดยกำเนิดผมรู้จักเซียนพระคนแรกคือใครรู้ไหมฮะ
อืม อย่าบอกนะ
เฮียจั๊วตลาดพลู
นั่นไงผมกำลังเพราะว่าเฮียจัวผมเคยคุยพี่แหลม
ครับแต่ผมไม่เคยคุยกับกับเฮียจั๊วแต่ผมอ่ะมีมีเขาเรียกว่าเฮ้ยทำไมวงการพระมีคนชื่อจั๊วตลาดพลูคนแถวบ้านเราด้วยเหรอวะทีนี้ผมก็อยากรู้จักผมก็ไปเปิดเปิดดูเฮ้ยเฮียจั๊วตลาดพลูเขาเล่นหลวงปู่โต๊ะเขาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะแล้วผมก็
ผมว่าสิทธิ์เบอร์หนึ่งเลยนะถ้า
ใช่แล้วผมก็ไปซื้อหนังสือสมัยก่อนลานโพหรือหรืออะไรเนี่ยเป็นหนังสือยุคเก่าๆอ่ะผมก็มาเปิดดูประวัติหลวงปู่โต๊ะที่ผมชอบมากที่สุดคือกีบบัวใหญ่อยากได้มากเลยครับเพราะผมกีบบัวใหญ่คืออ่านประวัติว่าต้องไปทำบุญสร้างโรงพยาบาลถึงจะได้หนึ่งพันบาทถึงจะได้หลวงปู่โต๊ะองค์หนึ่งมีประวัติ
ครับ ประวัติดีด้วย
ประวัติดีคือ
การจัดสร้าง
จัดสร้างดีแล้วก็เจตนาของหลวงปู่ท่านเพื่อที่จะให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทำบุญแล้วก็ไปสร้างโรงพยาบาลจุฬาหนึ่งพันบาทถึงจะได้หนึ่งองค์
แต่กลับกลายว่าที่ผมเคยได้ยินนะพี่แหลมไม่รู้ถูกหรือผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกีบบัวใหญ่กีบบัวเล็กหรือพระเขาเรียกว่าลูกย่อยที่ไม่ใช่พระปิดตาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สมัยก่อนผมเคยได้ยินมานะครับว่าเขาจะเอาเนื้อแท้ๆของพระพวกนี้ไปทำพระเก๊ที่เป็นพระปิดตาในพิมพ์ที่แพงขึ้นอันนี้เรื่องจริงไหมครับ
ไม่จริง ไม่จริง
ไม่จริงใช่ไหมครับ
ไม่จริงพระที่ทำขึ้นมาใหม่เป็นพระเก๊เนี่ยเอาไปเป็นเหมือนพระเลียนแบบเราไม่พูดถึงพระเก๊เป็นพระเลียนแบบเนี่ยเนื้อหามวลสารเนี่ยเขาจะมาตำแล้วมาบดทำใหม่ผมคิดยังไงก็ทำไม่ได้นะผมบอกให้เลยว่าพระของกีบบัวเล็กหรือกีบบัวใหญ่เก๊ไม่เหมือน
งั้นผมสรุปเลยว่าเรื่องนี้เป็นนิยาย
นิยายนิยายแน่นอนไม่มีหรอกครับ
หลอกให้หลอกให้คนกลัวมากกว่า
ใช่หลอกให้คนกลัวแล้วก็นานาจิตตังอะนะคืออยากจะให้พระหลวงปู่เล่นยากขึ้นหรือว่าอยากให้การซื้อขายไม่เกิดการขับเคลื่อนในกลไกของตลาดมันก็มุมมองมันก็หลายอย่างทีนี้เราเป็นเซียนพระเราต้องวิเคราะห์และแยกแยะเราอย่าอย่าไปฟังเขาพวกนี้เพราะเรารู้ว่าพระเนี่ยเราดูแท้ดูเก๊ได้เราก็ต้องแยกแยะให้ได้
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะอันนี้เป็นจุดสำคัญ
และพี่แหลมมีหลักหลักการยังไงครับที่เราจะรู้
หลวงปู่โต๊ะทุกวันนี้ผมบอกได้คำเดียวว่ายากมากผมกล้าพูดได้ว่ายากเข้าขึ้นขั้นสมเด็จด้วยผมก็ไม่อยากเปิดเผยในฐานะการการได้รับหน้าที่ตำแหน่งอะไรหลายๆอย่างคือผมไปเข้าดูดูพระให้ให้กับผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยหรือก็กับองค์กรเนี่ยสมมุติว่าสามร้อยองค์เนี่ยพระดูยากสองร้อยห้าสิบองค์ สมมติพระสิบตะกร้าดูยากประมาณแปดตะกร้าคนอื่นก็ใช้เวลาชั่วโมงสองชั่วโมงใช้เวลาสี่ชั่วโมงในการพิจารณา
คือ สมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะดูอยู่ในมือเนี่ยแท้หรือเก๊
ใช่แท้แต่เปล่า
ส่องเพื่อดูความสวย
ถูกต้อง
แต่ปัจจุบัน
เก๊ด้วยซ่อมดีด้วย
แสดงว่าเราตัดสินใจด้วยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับผมกล้ารับรองได้ว่าใครดูพระหลวงปู่โตด้วยมือได้ได้ตาเปล่าผมว่าคนนั้นสับเพ่า
สับเพ่าเลย
ละหลวมสับเพ่า
มักง่ายเลยว่าง่าย
มักง่ายเลยพอตัวเองสับเพ่ามักง่ายตัวเองก็จะโยนความที่ตัวเองสับเพ่าแล้วง่ายไปให้คนอื่นพอโยนไปให้คนอื่นคนอื่นก็ต้องโยนมาที่เราเพื่อที่จะรับการพิจารณาว่าพระระดับนี้
อ่ะเพราะเราเป็นเพราะเราเป็นไม้สุดท้าย
พระแบบนี้ ใช่ถูกต้องผมนี่คือไม้สุดท้ายไม่ว่าจะจะโดนชมโดนด่าโดนว่าโดนดูถูก
ชมคงไม่ค่อยมี <laughs> เพราะว่า เพราะว่าเพราะมันเป็นหน้าที่ที่ทำเสมอตัว
<laughs> ใช่มันเป็นหน้าที่ที่ผมจะต้องดูแลทีนี้ย้อนมากับหลวงปู่โตว่าเต้ยว่ารุ่นไหนถึงดูยาก
อ่ะขอรุ่นหนึ่งแบบที่ปราบเซียนเลยพี่แหลม
รุ่นปราบเซียนมหาเสน่ห์ชุดหนึ่งมหาเสน่ห์สองจัมโบ้สามยันดวงเล็กตอนนี้ชุดใหม่ประมาณสี่กระหนกข้าง
กระหนกห้าง
กระหนกข้างงานดีมาก
กระหนกห้างผมเห็นแล้ว
งานดีมาก
ก็อย่างที่บอกถ้าดูอย่างเงี้ยถ้าสมมติส่งรูปมาในมือถืออย่างเงี้ยก็ต้องสั่งซื้อ
ครับ ครับ
หรือเอามาดูเพราะว่ามันดีจริง
ก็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 อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ง่ายแล้วนะแม้กระทั่งพระกีบบัวเล็กกีบบัวใหญ่สมเด็จคะแนนพิมพ์ลึกสมเด็จคะแนนพิมพ์ตื้นไม่ว่าจะเป็นเหรียญทุกเหรียญ
ก็ไม่ใช่พาดูง่ายๆแล้วอย่างนี้เราจะให้หลักคิดคนที่ชมอยู่ยังไงครับพี่แหลม
ไม่ใช่พระดูง่ายอีกต่อไปแล้ว คำถามมาเนี่ยว่าดีมากเลยคือเล่นพระเนี่ยถ้าคุณกลัวกลัวคนเป็นคุณก็จะไม่เป็นทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่มาเข้ามาเนี่ยรู้จักกลัวคนเป็นถามผมว่าคุณกลัวเซียนคุณไม่ได้วิชาแน่นอนแล้วคุณก็ไม่ได้ความรู้แต่คุณน่ะจะได้เงินน่ะผมถามว่าถูกไหมได้เงินได้ถูกแต่คุณไม่ได้ความรู้เลยเลยคุณซื้อพระไปวันหนึ่งคุณซื้อปุ๊บคุณก็ผ่านมือคุณก็ขายแต่คุณไม่รู้ว่าพระองค์นั้นน่ะมันสวยมันแท้หรือมันเดิมหรือเปล่า
คือคุณ ซื้อสิบปีก็ดูไม่เป็น
ดูไม่เป็นพอถึงขั้นเรียกว่าจวนตัวหรือจุลหุกไม่รู้บอแบ๊บอแบ๊ต้องเรียกคนนู้นคนนี้แทน
ต้องหงายหงายการ์ด
ใช่ต้องหงายการ์ดเลยทีนี้รู้ว่าอยู่ไม่เป็นละอยู่เล่นพระเนี่ยกูอยู่เอาตังค์อย่างเดียวแล้ว
รับผิดชอบไม่ได้
รับผิดชอบอะไรไม่ได้คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยผมผมเคยบอกอยู่หลายหลายหลายคนว่าเล่นพระพยายามศึกษากลับไปบ้านต้องหยิบพระมาส่อง หยิบพระมาดูหยิบพระมาศึกษาเราได้พระองค์นี้มาสมมติถ้าผมได้มาจากเต้ยเนี่ยผมก็ต้องมาดูศึกษาแล้วเฮ้ยมันแท้ยังไงมันสวยยังไงถูกไหมฮะแต่ไม่ใช่ว่าซื้อพระไปแล้วก็เก็บมาแล้วพรุ่งนี้ก็ขายไปกำไรสองร้อยสามร้อยขายไป
ใช่ครับ ใช่ อ้าวเพราะเราต้องการเงินเนี่ย
ใช่แต่เวลาเราวันไหนเราวันหนึ่งเราเจอเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหยิบพระองค์นั้นซื้อได้ตัวเอง
เราก็ต้องพึ่งพี่แหลมอยู่ดีพึ่งคนอื่นอยู่ดี
ครับอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจเล่นพระผมเตือนหลายๆคนว่าอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจผมเคยพูดกับนักเล่นหลายๆคนนะว่าพระหลวงปู่ดีนะพระหลวงปู่เขาศักดิ์สิทธิ์นะคุณเล่นพระคุณซื้อใครคุณต้องดูดีๆด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณซื้อใครแล้วคุณก็มาเหมารวมว่า พระหลวงปู่ขายแล้วไม่มีราคาไม่ได้กำไร
คือใช้ไม่ได้ไม่
ใช่ผมเคยคือผมเคยพูดหลายๆหนแล้วว่าอย่าประเหมาเหมากันนะคุณซื้อคนไหนคุณต้องให้เขารับผิดชอบแล้วคุณพอเราเวลาคุณขายไปเนี่ยสมมติลงทุนไปห้าล้านมันมีพวกนักลงทุนนี่กะว่าเก็บพระหลวงปู่ลงทุนสักห้าล้าน
อย่าไปเหมา อ่าเพราะเห็นช่วงผ่านมาที่ผ่านมาเติบโตดีมาก
ใช่ ใช่ทุกวันนี้ก็คือคือมีมีมีเป็นเป็นแนวทางของหลวงปู่คือนักลงทุนเข้ามา
อ่าเข้ามาซื้อเซียน
ใช่เข้ามาซื้อเสียแล้วก็
เซียนที่ตัวเองเชื่อถือ
ใช่แล้วก็เก็บไว้สักเดือนสองเดือนแล้วก็พอราคาขึ้นก็
คือมี อ่ามีขยับแล้วก็
เอามาให้เซียนขายต่ออีกต่อ
หนึ่งแก๊กหนึ่งกิ๊ก
ใช่ใช่ปัจจุบันเป็นอย่างนี้จริงผมก็มองมองดูว่าการตลาดของเขาทำแบบนี้มันจะไปได้ไกลขนาดไหนก็ยังมองอยู่แต่ว่าโดยส่วนตัวมองแล้วก็ก็ขับเคลื่อนได้ดีก็พระก็หมุนเวียนเปลี่ยนมือได้หลายคนก็โอเคอยู่
ถ้าตราบใดยังเป็นพระแท้ได้มาตรฐานมันก็ยังโอเค
ครับเพราะตอนนี้ช่วงนี้นักสะสมหรือว่าลูกค้าทั่วๆไปก็จะเชื่อในกรของมีเรื่องบัตร
อ่า certificate
เออนั่นนะเขาก็จะเชื่ออยู่อย่างหนึ่งตรงนั้นด้วยมีใบ cer เขาก็จะเชื่อยิ่งต่างชาติยิ่งเชื่ออยู่เลยถ้าเป็นของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยอันนี้ขอเอ่ยนาม
อืม มีใบ cer แล้วก็โอเค อย่างนั้นผมผมมองเป็นงานหนักของเรานะพี่แหลม
ผมหนักทุกอาทิตย์ครับผมกล้าพูดได้เลยว่า
ใช่ไหม ปู่โต๊ะเข้ามาอาทิตย์หนึ่งกี่ตะกร้าพี่
ประมาณแปดตะกร้าครับก็ประมาณก็สามสิบองค์สามสิบองค์ยี่สิบองค์
เต็มเต็มล้นล้น ก็คือสามสี่ร้อยองค์อาทิตย์หนึ่ง
ครับส่วนตัวผมนะผมกล้าพูดว่าผมเห็นร่างของโต๊ะเยอะกว่าคนอื่นแล้วกันแต่ถ้าเกิดยิ่งมีงานประกวดก็ยิ่งเพิ่มอีกสามสี่ร้อยองค์
เหมือนมีดที่เหลาเราเลยนะพี่มันยิ่งแหลมยิ่ง
ครับ คือถามว่าผมเบื่อไหมผมไม่เบื่อนะผมกลับชอบเพราะว่าผมได้ดูได้เห็นเจอแท้ที่ดูสวยงามเจอเก๊ที่
ดูใกล้เคียง
ใกล้เคียงแล้วก็จัดจ้าน
เขาเรียกว่ามีพัฒนา
พัฒนาใช่ทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนาหมดถ้าเราไม่พัฒนาเราอยู่กับปัจจุบันเมื่อไหร่เรียบร้อย
ให้ผู้ชมเห็นภาพหน่อยครับพี่แหลมในคำว่าพัฒนาที่พี่แหลมเห็นปัจจุบันสมมติมีร้อยหนึ่งพี่แหลมตอนนี้เราให้เท่าไหร่ละ
ผมให้เก้าสิบห้า
โอ้
นี่นี่ผมพูดเรื่องจริงนะ
คน คนลุกเก้าสิบห้า
ผมเคยเอ่ยเอ่ยนามน้าเล็กอโศกแล้วกันน้าเล็กอโศกเก่งไหม
เก่งครับ
เรื่องพระผงเก่งไหม
เก่งมาก
น้าเล็กบอกว่าดูโคตรยาก
โดยเฉพาะหลวงปู่โต๊ะ
ใช่ครับผมบางทีพระเนี่ยคุณเต้ยมองว่ากระหนกข้างเนี่ยโอ้โหแม่งดูโคตรง่ายเลย
ถ้าถ้าให้ผมพูดนะสมมติสมัยก่อนเนี่ยกระหนกเนี่ยถ้าด้านในเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันตื้นมันไม่คมคล้ายๆเหรียญนะครับพี่แหลมถ้าคล้ายๆมันมีขี้กาก
ครับ ครับ
มันทู่ๆมนๆเงี้ยเราก็เราก็จะพอออกดูออกแล้ว
กระหนกข้างเนี่ยผมดูกับน้าเล็กอโศกเนี่ยดูกับพี่เจี๊ยบบ้านบุกสามคนสี่คนพี่เอกทนายเนี่ยผมมาเทียบกันเนี่ยผมใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
ต่อองค์
ต่อองค์คุณเชื่อไหมว่าสมัยก่อนที่จับปลาขึ้นมาวางตาเปล่าเนี่ยซื้อได้เลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
สุดท้ายแล้วครับพี่แหลมวันนี้ก่อนก่อนจากผมอยากให้พี่แหลมฝากผู้ชมนิดนึงครับคนที่กำลังจะเข้ามาหรือคนที่สะสมอยู่แล้วอยู่ในวงการอยู่แล้วเขาจะมีแนวทางยังไงให้การสะสมหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเขาเรียกว่ามีความสุขเป็นไปได้อย่างราบรื่น
ครับ คืออย่างที่ผมเกริ่นไปทีแรกว่า การศึกษาที่จะซื้อซื้อหรือขายเนี่ยให้เข้าหาคนที่เขาเป็นคือเหมือนเราเราการเล่นกีฬาผมผมเล่นกีฬาฟุตบอลเนี่ยผมเล่นกีฬาสนุกเนี่ยถ้าผมเล่นกับคนไม่เก่งผมไม่มีวันเก่งแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณวันใดวันหนึ่งคุณเล่นกับระดับทีมชาติคุณเล่นกับระดับมือโปรคุณก็ต้องพัฒนาถ้าจะซื้อพระขายพระอยากจะสะสมพระก็ต้องหาคนที่เขาเป็นที่เขาเก่งแล้วหาคนที่เขาเรียกว่ามีประวัติแล้วก็มีที่อยู่ที่มาที่ไปคือไม่ใช่ว่าซื้อวันนี้วันหน้าแม่งไปอยู่เชียงใหม่อยู่เชียงราย
ครับ ผมก็ไม่เก่ง คุณชัดเจนเอาไว้ง่าย
ครับคือต้องหาคนที่แบบว่ามีแหล่งแหล่งที่ชัดเจนแล้วก็คนที่เป็นคนที่เก่งอย่างที่เขาบอกว่าก็เขาเล่นมามาตรฐานจริงอ่ะถามเนี่ยซื้อล้านหนึ่งรับซื้อคืนเท่าไหร่เขาให้ถามอย่างนี้แต่ถ้าเราผมรับซื้อล้านหนึ่งถ้าผมถูกใจผมไม่หักก็ได้เอามาขายผมคืนเมื่อไหร่ก็ได้ล้านผมเล่นพระหลวงปู่มาปีนี้เข้าข้ามปีที่สิบห้าถึงสิบหกปีผมขายพระหลวงปู่ไปผมไม่เคยโดนคืนเลยไม่รู้ว่าเพราะว่ามาตรฐานหรือว่าไม่มาคืนผมเพราะว่าราคามันขึ้นเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าเก๊แล้วไม่อยากคืนนั่น
อ่าก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็แล้วแต่แต่ผมก็ไม่เคยได้คืนเพราะผมเน้นขายคนที่เป็นและคนที่ดูแลตัวเองได้แต่ลูกค้าก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆกำไรน้อยแต่ว่าไปได้เรื่อยก็ลอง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 ศึกษาลองค้นหาประวัติของคนที่เราจะ
เข้าไปเล่นด้วย
เข้าไปเล่นด้วยลองศึกษาดูดีสมัยนี้ไม่มีสื่อโซเชียลมี YouTube โน้มน้าวพูดอะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะก็ลองศึกษากันให้ดีๆราคามันไม่มีอะไรที่ตายตัวอยู่ที่ความพอใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายเราอาจจะซื้อผู้นั้นถูกจะซื้อผมแพงมันก็เป็นทุนมันไม่เหมือนกันถูกไหมฮะแล้วไปแนะนำอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้ผมกำลังที่จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็รวบรวมรูปภาพทำหนังสือเล่มที่สองของผมที่ทำขึ้นมาอันเนี้ยผมอาจจะพูดได้ว่ามันอาจจะแปลกใหม่กับวงการหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพยายามจะรวบรวมให้ครบมากที่สุดทุกรุ่นทุกพิมพ์ทุกวัดแล้วก็อันไหนสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นหนังสือเล่มนี้
ครับ แปลว่าอาจจะได้เห็นห้าร้อยหน้าขึ้นไปด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับผมสองเล่มประกบ
อ๋อรู้แล้วคล้ายๆ
คล้ายๆของเครื่องรางของป๋าทำอะครับ
เครื่องราง อ่าอย่างนั้นผมรอ
ครับผมฝากฝากฝากด้วยแต่ว่าในวงการพระก็รู้กันหมดแล้ว
ได้ แล้วเปิดรับจองยังครับพี่แหลม
ยังยังน่าจะเป็นต้นปีหน้าต้นปีหน้า
มาผมขอมาทางนี้ด้วยแล้วกัน
ได้ได้เดี๋ยวผมจะให้คุณเต้ยโปรโมทเพราะว่าน้องน้องน้องผมที่เล่นสายหลวงปู่โต๊ะก็จะเริ่มโปรโมทกันแล้วผมจะทำเนี่ยหนังสือเนี่ยพระเนี่ยผมไม่ได้เอาหนังสือเอาพระผมเป็นแกนนะผมจะเอาพระทุกคนทุกแขนงทุกอาชีพที่สะสมไม่ว่าจะเป็นนักเล่นนักสะสมผู้ซื้อผู้ขายเอาพระหลั่งไหลเข้ามารวมแล้วผมจะให้ทุกคนมาดูว่าอันไหนสวยจะได้ลงหนังสือ
คล้ายๆงานประกวดเลยนะ
ใช่คล้ายๆทำคือมีทุกคนให้มีส่วนร่วม
สมมุติว่าประกวดมีสี่รางวัลรุ่นหนึ่งที่ลงหนังสือก็อาจจะสี่องค์ก็ก็จะเป็นสี่รางวัลเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ใช่ก็คือ
ก็จะต้องเป็นองค์เด่นที่สุดเอาไว้ง่าย
เฮ้ยคุณเต้ยบอกว่าพี่แหลมพระผมไม่อย่างนี้อย่างนี้พี่แหลมไม่เอาผมมาลงอ๋อไม่มีครับผมต้องให้เขาดูกันหมด
สร้างมาตรฐาน
จะมาสร้างเส้นสายไม่ได้
connection connection
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ให้มีเส้นสายนะบางคนก็ทำหนังสือก็จะส่วนใหญ่ก็จะเอาพระตัวเองพระพวก
พาตัวเองพาเพื่อน
แต่ผมเอาหนังสือทุกคนทุกอาชีพมาลงหมด
แล้วก็ทุกคนมาลงความเห็น
ใช่
ว่าจะต้องเป็นองค์นี้
ใช่ไม่สวยจริงไม่ได้ลง
อย่างเงี้ยผมฝากด้วยหนังสือหลวงปู่โต๊ะซึ่งผมเองก็ต้องรอคอยเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรพี่แหลม
ครับ ครับ ครับ
ต้องกราบขอบคุณพี่แหลมมากๆเลย
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมที่
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ
เข้ามาให้ความรู้นะครับแล้วก็ให้มุมมองที่ชัดเจนจริงๆครับวันนี้
ครับ ครับ
ถ้าท่านชอบชื่นชอบในตัวพี่แหลม เดี๋ยวผมจะให้ช่องทางที่จะเข้าไปติดต่อคุยกับพี่แหลมได้นะครับ
ครับได้ครับผมยินดีครับ
ครับวันนี้กล่าวขอบคุณทุกท่านเลยนะครับวันนี้กราบสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ